พ้อเห็ดเผิ้งเขาค่ะพี่น้อง ดอกมีงามๆ หอยเริ่มกินแล้ว ดอกก็ยังงามอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ กำลังไปจูมใหม่ๆเนาะ นี่เอาบ่ได้จ้ะ นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ เป็นหวีเลยค่ะพี่น้อง เห็ดถืกฝนเนาะ ตัดออกค่ะ ดอกงามๆค่ะพี่น้อง อุ้ยเนาะ สะออนคักพี่น้อง โอ้ เห็ดเผิ้งจ้ะพี่น้อง ดอกงามคักค่ะ พ้อเห็ดกอไข่ค่ะพี่น้อง สองดอกงามๆจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทางช่อง YouTube และแฟนเพจทุกๆท่านค่ะ พบกันค่ะพี่น้องกับช่องลินดาพาลุยค่ะ วันนี้สาวลินดาพาพี่น้องมาหาเห็ดดอยใหม่เนาะค่ะ จะได้ก็ไปลุ้นนำกันค่ะพี่น้องว่าจะได้เห็ดอีหยังแน่เนาะค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวลินดาหน่อยเด้อจ้า ค่ะ ไปลุ้นนำกันเลยค่ะ เห็ดแดงกอใหญ่เลยจ้ะ หมู่แรกของคลิปค่ะพี่น้อง ดอกเริ่มบานละ ดอกงามๆจ้ะ พ้อเห็ดเผิ้งจ้ะพี่น้อง เผิ้งสาดจ้ะ กำลังจูมงามๆค่ะ เห็ดเผิ้งเขาค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ พ้อเห็ดเผิ้งสาดจ้ะ กำลังขึ้นใหม่ๆค่ะพี่น้อง กำลังงามๆ พ้อเห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งสาด พ้อเห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งดอกหนึ่งจ้ะ กำลังตุปุเลยค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งเขาจ้ะ เอ๊ะ ดอกมาพี่น้อง ดอกนี่งามๆจ้ะ พ้อเห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆค่ะ หลายดอกเลยจ้ะ แต่สิเอาได้แค่สองดอกค่ะ คือว่าคนเหยียบนี่ พ้อเห็ดขาม พ้อเห็ดเผิ้งค่ะ พี่น้องนะ นี่เดี๋ยวดอกนี่เอาบ่ได้จ้ะ ยังไม่ โอ้ เดี๋ยวมันซ้อนนะ เป็นหมู่จ้ะ เป็นหอดอยู่เลยจ้ะ นะพี่น้อง โอ้ คันนี้เบิดอยู่ ห่อเป็นสายเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งเขา เก็บก่อนนะ นี่นะพี่น้อง เป็นหมู่เลยจ้ะ เป็นตาแซ่บคักเนาะ แกงเนาะในตู้เนาะ
แกงหวาน
ๆ ออกใหม่ๆจ้ะ กำลังเกิดใหม่ๆก็หลายค่ะพี่น้อง
จีน้อยหลาย
เอายังบ่ได้แล้วจ้ะ นี่นะพี่น้อง เป็นจุ่มเลยจ้ะ ดอกนี้กำลังขึ้น ป๊าด ดอกไหมพี่น้อง อ่อนซ้อนหลาย อันนี้ก็แม่นพี่น้อง โอ้ มีแต่ดอกงามๆจ้ะ โอ้ย ขึ้นไม่หลายหนึ่งเนาะ เนาะ
แม่น จีน้อยหลาย อีกสองสามมื้อ
มื้ออื่นนี่ก็จะยาวอ่ะเนี่ย พ้อเห็ดเผิ้งจ้ะ เป็นจุ่มเลยค่ะพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆเด้อค่ะ อีกสักสองมื้อนี่ก็จะใหญ่พอดีจ้ะ พ้อเห็ดกอค่ะพี่น้อง เห็ดกอแดง ดอกหนึ่งค่ะ ให้พ้อหมู่เด้อค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดจ้ะพี่น้อง ว้าย กำลังขึ้นใหม่ๆ โอ้ย เอาไปได้เนาะ เห็ดเผิ้งขาวงามๆจ้ะพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งจ้ะพี่น้อง ดอกงามคักค่ะ พ้อเห็ดเผิ้งค่ะ พ้อเห็ดเผิ้งจ้ะ เห็ดเผิ้งขาวงามค่ะพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆจ้ะ ค่อยๆหาได้เต็มตา พี่น้อง เห็ดละโงกจ้ะ มันเป็นเห็ดเผิ้งขาว พ้อเห็ดเผิ้งขาวอีกจ้ะ ดอกไหมพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง ดอกงามๆค่ะพี่น้อง อุ้ยเนาะ สะออนคักพี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ เป็นหวีเลยค่ะพี่น้อง เห็ดถืกฝนเนาะ ตัดออกค่ะ พ้อเห็ดเผิ้งขาวค่ะพี่น้อง ดอกมีงามๆ หอยเริ่มกินแล้ว เราก็ยังงามอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ กำลังขึ้นใหม่ๆ มาพี่น้อง อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆ กำลังไปจูมใหม่ๆเนาะ นี่เอาบ่ได้จ้ะ โอ้พี่น้อง เป็นตาสะออนค่ะ กำลังขึ้นได้นี่ มื้ออื่นจะพอดีเลยค่ะพี่น้อง อื่นมาฮื้อจะพอดีเลยนี่ กำลังขึ้นใหม่ๆก็มี เกือบล้ม พ้อเห็ดกอไข่ค่ะพี่น้อง สองดอกงามๆจ้ะ กำลังไปจูม เห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขา จุ่มเลย ดอกสวยๆค่ะ ดอกนี้ก็แม่นเด้อค่ะ เห็ดเผิ้งสาบงามๆค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกเหลือง กำลังขึ้นนั่น ดอกพอดีแกงเลยค่ะ นี่ก็กำลังขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง ยังน้อยๆอยู่เนาะ พ้อเห็ดพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งอีกจ้ะ ดอกกำลังพอดีแกงค่ะพี่น้อง บ่มีหมู่จ้ะ โดดเดี่ยวดอกนี่
ฮะ มื้อนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะเฮาเนาะ ค่ะ ได้หม่องแล้ว
ผลงานมื้อนี้ค่ะพี่น้อง มีแต่เห็ดเผิ้งทั้งนั้นเลยค่ะ มื้อนี้มาหาเห็ดช่วงเที่ยงกับหมานทุกคนค่ะ มีแต่เห็ดงามๆค่ะพี่น้อง เห็ดเกิดใหม่เนาะจ้ะ ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวลินดาในเด้อค่ะ และช่องน้อง
มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าจ้ะ อีสานบ้านนาพาลุยเด้อค่ะ
และช่องอีสานพาลุยลุยทุ่งไม้ค่ะพี่น้อง ทีมงานนำกันค่ะมื้อนี้ ค่ะ จะได้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วพี่
ทีมงานไงบ่มื้อนี้ ฮะ
สวัสดีค่ะ เหงาเหงา
เหงานะ ไป